เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกบรรยากาศมันให้มันไม่ร้อนไม่หนาว
<laughs> บรรยากาศมันให้
บรรยากาศมันให้ด้วย
อะไรนะ
บรรยากาศมันให้
โอ้โห เยี่ยมงะดีงามจริง
ถ้าร้อนหลบ
ๆ ถ้าร้อนก็คงไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้อากาศดีจริง ๆ เลย
อากาศดีมากเลย
ตกลงจะเติมน้ำมันไหม จะไปในบ้านแล้ว จะเติมสักเท่าไหร่
เพราะบรรยากาศมันให้
บรรยากาศมันให้แต่ว่าจะเติมน้ำมันไหม จะไปในบ้านแล้ว
เออเติมเติมเติม
เติมเท่าไหร่จ๊ะกี่ เท่าไหร่ถึงจะพอ
สักกักหนึ่งพอ
โอเคเบาๆกักหนึ่ง เติมน้ำมันนี้
เติมน้ำ
ถึงเย็นเลยนะ
เออ
เออ สู้ๆเดี๋ยวจะไปในบ้านแล้ว
เออโอเค